โอ้โห แม่แพ้อีกแล้วอะไรวะเนี่ยทำอะไรก็ไม่ถูกใจโอ้ยห้องก็ขี้เกียจเก็บ เล่นต่อดีกว่า กำลังมันเลย
เฮ้ยเกดมันเป็นไงมั่งวะเนี่ยวันๆไม่ออกจากห้องเลยทำอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ เฮ้ยเกดทำอะไรเนี่ย เฮ้ย
โหแม่มาทำอะไรตอนนี้เนี่ยผมกำลังหัวร้อนอยู่เลยผมกำลังเล่นเกมอยู่เลยเนี่ยฮะโหแม่โอ้ขัดจังหวะผมจริงๆเลย
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยเกดถ้าเล่นแล้วก็ห้องรกแบบนี้นะต่อไปนะไม่ต้องเล่นเอาโทรศัพท์มานี่
โอ้ยผมไม่ให้ผมไม่ให้
เอามานี่
โอ้ย
ต่อไปนะแม่จะแบนโทรศัพท์ไปให้เล่นทั้งชีวิตเลยเนี่ยเกดทำอย่างนี้ไม่ได้นะดูซิแล้วไม่ยอมออกจากห้องเลยอะติดเกมแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้ แม่นี่บ่นเยอะจริงๆเลยโอ้ย โอ้ยผมไม่อยู่แล้วเนี่ยที่เนี่ยไปดีกว่า
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
น่าเบื่อก็น่าเบื่อจะอยู่ทำไมแม่งไม่อยู่แล้วบ้านเนี่ยอะไรก็ไม่รู้โอ้สักแต่ใช้สักแต่ใช้
อะไรพูดอะไรคิดก่อนนะแก
โอ้ยผมไม่อยู่หรอกเนี่ยฮะจะอยู่ทำไมผมเก็บบ้านไปอยู่ที่อื่นดีกว่าเนี่ยฮะ
เออถ้าคิดว่าจะไปรอดนะก็ไปเลย
เออ โอ้
เฮ้ยไอ้ลูกคนนี้นี่ อ๋อไปเลยนะไปแล้วไม่ต้องกลับมาเลยนะ
เฮ้ยเอาแมวมาด้วยดีกว่า <laughs> ไหนๆก็ไม่มีอะไรจะมีค่าแล้วเอาแมวเลยดีกว่า นั่นไงเจอแมวแล้ว นี่ไงจะหนีไปไหนเข้ากระเป๋าเดี๋ยวนี้เลย <laughs> แมวรักนักรักหาเหรอฮะ รักเหรอแมวไปเลยเข้าไป ไม่อยู่แล้วไปดีกว่าบ้านเนี่ย โอ้ยหิวจังเลย จะตายแล้วมีอะไรกินไหมเนี่ยเอามาแต่แมวโอ้ยไม่มีตังค์มาด้วย ตายแล้ว หิว หิวจังเลย
เอ้าพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเอ็ง
อะไรเหรอ
ท่าทางหิวโซมาเชียร์ไปทำอะไรมาเนี่ย
โอ้ ผมหิวมากเลยอ่ะผมเพิ่งหนีออกจากบ้านมา
เอ้าเดี๋ยวออกจากบ้านมาเหรอ เอ็งมีอะไรติดตัวมาบ้างล่ะ
ใช่ ผมมีแต่แมวตัวนึงกับเสื้อผ้า
เอ็งรู้ไหมว่าข้ามีอะไร
มีอะไรเหรอพี่
มีบัตรภัตตาคาร
เฮ้ยบัตรภัตตาคาร
เอ็งรู้ไหมใช่ เอ็งสามารถไปกินข้าวที่นั่นได้เลยนะ
เฮ้ยโอ้ผมหิวมากเลย
แต่ต้องมีของที่ต้องมาแลก
คืออะไรเหรอ
เอ็งเอาแมวเอ็งมาสิ เอาแมวเอ็งมาให้ข้าสิ
แมวแต่ว่าแมวผมมันสำคัญมากเลยนะ
คงไม่มีอะไรสำคัญเท่าบัตรแล้วแหละ
โอ้ผมจะทำไงดี
เอาแมวมาไง
โอ้ผมแลกกับแมวก็ได้
โอ้ดีมาก เอ็งหยิบไปได้เลย เอ็งจะเอาใบไหน
ผมเอาไอ้นี้ดีกว่าใบตรงกลางน่าจะดี
ดีมาก
แล้วไปแลกภัตตาคารที่ไหนเหรอ
เอ็งเดินตามทางไปใช่ไหมแล้วเอ็งเลี้ยวซ้ายนะ แล้วเอ็งเลี้ยวขวาอีกทีนึง
โอ้ โอ้
นั่นแหละมันจะมีอยู่ร้านนึง มันเป็นภัตตาคารที่ใหญ่มาก เอ็งเข้าใจไหมแล้วเอ็งก็เดินเข้าไปเลยเช็คอินแล้วก็นั่นแหละ
โอ้
ใช้ได้เลย
โอ้ โอ้ขอบคุณมากครับพี่โอ้ขอบคุณมากผมขอบคุณมาก
กินฟรี
รีบไปดีกว่า
เนี่ยรู้ไหมเนี่ยแมวตัวเนี่ยมันเอาไปตุ๋นยาจีนได้ราคาดีเลยนะเนี่ย เป็นยาดีได้เลย <laughs> ไอ้หนุ่มนั่นไม่รู้หรอกว่านั่นมันเป็นใบหลอก <laughs>
เฮ้ยนั่นมันภัตตาคารโอ้ยโอ้ยสวยโอ้สวยนี่นะต้องรีบเข้าไปแล้ว นี่ครับผมมีบัตรภัตตาคารที่ได้มา
เอ็งมาทำอะไร
ผมจะมาเข้าภัตตาคารครับ
ไหนดูบัตรดิ
นี่ครับนี่บัตรครับเขาบอกว่าแลกกับแมวมาครับ
เฮ้ย นี่มันบัตรปลอมไอ้หนู
เฮ้ยแต่นี่เขาบอกว่าใช้ได้จริงๆนะครับ
เอ็งเอาบัตรนี้มาจากไหนไหนบอกข้าสิ
โอ้ได้มาจากแถวตรงข้างถนนนะครับ
มันของปลอมนี่เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับแม่งซะเลย
เฮ้ยแต่ผมว่ามันใช้ได้นะ
ไม่มันของปลอมมันของปลอมไอ้หนูใช้ไม่ได้
ผมแค่หิวผมไม่ยอมผมไม่ยอมหรอก
ไปไม่ได้ไม่ได้หนูไป ไม่ได้หรอกไป
ผมไม่ยอม โอ้ผมไม่น่าหนีออกมาจากบ้านเลย
โอ้ยเก็บบ้านทั้งวันจนเหนื่อยเลยโหนี่มันก็ใกล้6 โมงเย็นละ เกดไปไหนเนี่ยเอาจริงเหรอเนี่ยจะหนีออกจากบ้านจริงๆเหรอป่านนี้หิวตายแล้วเนี่ยทำยังไงดีเนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไป เฮ้ยเป็นห่วงจังเลยอะแจ้งความก็ไม่ได้ต้อง24 ชั่วโมงก่อน คงจะไปไหนไม่ได้ไกลเนาะเงินติดตัวก็ไม่มีสักบาท ไปตามหาดีกว่า เกด โอ้ย จะไปหาที่ไหนเนี่ยหาไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ไปแถวไหนนะ จะรู้ได้ไงวะ ว่าเกดไปแถวไหนอะไม่น่าทะเลาะกับลูกเลย โอ้ย ต้องเดินอีกนานแค่ไหนเนี่ยโอ้คิดออกแล้วเดี๋ยวไปตรงที่เกดชอบไปดีกว่าอาจจะเจอก็ได้ เฮ้ย นั่นมันใช่เกดหรือเปล่าน่ะทำไมมันดูโทรมอย่างนั้นมะเฮ้ยเกดหรือเปล่า เกดลูก เกดเป็นไงบ้างลูกเกด
นั่นแม่เหรอ
เป็นไงลูกหิวไหมเนี่ย
คือโอ้ผมขอโทษนะแม่ที่ผมหนีออกจากบ้านนะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ผมไม่ได้ตั้งใจแม่ผมขอโทษนะผมขอโทษ
ไม่เป็นไรหิวไหมลูกหิวไหม
โอ้ผมหิวมากเลยผมขอโทษ
ไปเดี๋ยวกลับบ้านเรากันไม่เป็นไรลูก
ผมขอโทษ แม่จะยกโทษให้ผมไหมอ่ะ
ยกโทษสิลูกแม่จะยกโทษให้หนูทุกอย่างเลย
ใช่ แต่ผมมีเรื่องจะบอกบางอย่างนะแม่
มีอะไรเหรอลูก
ผมเอาแมวไปแลกบัตรภัตตาคาร
ฮะ เกด
แม่ไม่โกรธกันนะผมก็ขอโทษแล้วอ่ะผมก็ขอโทษแม่แล้วไง
จะบ้าเหรอ จะบ้าเหรองั้นแกก็หนีออกจากบ้านไปเลยเอาตัวไหนไปเอาตัวไหน
No เอาตัวแมวสุดโปรดแม่ไปไง
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับละครสั้นนะมีคนขอมาใต้คลิปนะคะอยากให้พี่เคสหนีออกจากบ้านและขโมยแมวไปด้วยนะคะตามนั้นเลยค่ะทำให้ตามคำเรียกร้องแล้วนะคะก็นะทุกคนอย่านะคะอย่าหนีออกจากบ้านนะคะแล้วก็ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงออกไปเด็ดขาดน้องอาจจะเกิดอันตรายใดๆได้นะคะก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึงเนาะมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยเนาะช่วงนี้เป็นวัยรุ่นก็อาจจะอารมณ์ปรวนแปรกันนิดนึงนะ ถ้ายังไงคลิปนี้Papaphaไปแล้วนะคะอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่นอนค่ะคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ